สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆ คน พ้อกับยายโอชีวิตต่างแดน มื้อนี้พามาเลาะป่าหาเห็ดอีกค่ะทุกคน โอ้ย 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 สิล้ม เลาะมาหาเห็ดค่ะ ฝนก็หยุดตกไปอีกแล้วค่ะทุกคนจ้า ทุกคนค่ะ ฝนหยุดตกอีกแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่ นี่คือป่า สภาพป่าหาเห็ดเนาะค่ะนี่ โอ้ย หอบแหกๆ เลยค่ะ นี่คือสภาพป่าหาเห็ดเนาะค่ะ โอ้ย เป็นเขาสูงจังซี่ล่ะค่ะทุกคน กว่าสิได้แต่ละคลิป โอ้ย เมื่อย นี่ค่ะ โยก็สิลองหาเบิ่งว่ามีบ่ มื้อนี้สิได้บ่เห็ด ลองหาเบิ่งก่อนค่ะ เฮ้ย เมื่อย เฮ้ย หอบ ไปค่ะทุกคน โอ้ย ทุกคนค่ะ โยมาพ้อเห็ดเผิ้งหวาน ดอกหนึ่งค่ะนี่ แต่บ่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า โอ้ย ขาอ่อนแล้วค่ะนี่ กินบ่ได้ค่ะนี่ ขึ้นราแล้วค่ะ ไว้นี่ละค่ะ หาต่อก่อนจ้ะ หาต่อก่อนค่ะทุกคน โอ้ย ปีนเขาเมื่อย สูงเลยเขา โอ้ แม่เจ้า พี่น้อง มาเบิ่ง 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 ข่อยพ้อสมบัติ ข่อยพ้อทอง โอ้ พี่น้อง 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 เอิ้นนะ พี่น้องเอ๋ย เบิ่ง ปาดขึ้น พู้นน่ะ ทั้งพู้นอีกพี่น้อง โอ้ย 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 พู้นน่ะ กระจายเต็มเลยพี่น้อง โอ้ย ข่อยเห็นแล้ว พู้นน่ะ อีกจุดหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ข่อยฮ้อง ข่อยดีใจหลาย ปาด พี่น้องคะ เนี่ย ข่อยสิพาเบิ่งอีกเด้อทุกคน ว้า มา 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 มานำข่อย โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เต็มเลย โอ้ย พู้น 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 พี่น้องค่ะ พู้น เต็มเลยทั้งพู้น ไป บ่ต้องเว้าหลาย เก็บค่ะพี่น้อง มาจ้ะทุกคน มาเก็บนำยายโอเนาะค่ะ บัดทีนี้ โอ้ย มา มาทุกคนมา มาเด้อค่ะ มาเก็บ กำลังขึ้นตะเปาะตะแปะก็มีค่ะนี่ ตะมุตะมิ แต่ว่าสิเก็บไว้อีกค่ะ น้อยๆ ก็บ่เอา เดี๋ยวเอาไว้ แต่อันนี้มันบานแล้วเนาะค่ะนี่ นี่ขึ้นส่ำนี่แหละค่ะ เพราะเขาบานแล้ว พี่น้อง ทุกคนมาเด้อ มาเก็บเห็ดนำยายโอ มาพ้อละลานตาปานนี้แล้ว แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งให้น้องเขาเก็บค่ะ เพราะว่ามานำกันเนาะค่ะ แบ่งกันเก็บค่ะ ที่ยายโอถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็เลยแบ่งกันเก็บ น้องเขาบ่เคยมาค่ะ เพิ่งมาเห็น โอ้ย ฮ้องว่าซั่น มันคืองามแท้เพิ่นว่า นี่กำลัง แต่ว่าหม่องนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ แต่ว่าเขาบานแล้วอันนี้ ค่อยๆ เก็บ ยุงขนาดทายากันยุงแล้วเด้อนี่พี่น้อง ขนาดทายากันยุงแล้วเด้อค่ะนี่ ค่อยคลานเก็บเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเอาแต่ที่ว่ามันบานแล้วโผล่ขึ้นมาแหมค่ะ คลานเอา งานนี่คลานค่ะ เบิ่งมันดอกเหลืองงามอีหลี โอ้ย นี่ค่ะ หม่องนี้อีกค่ะ นี่ พี่สาวก็จักไปทางใดดอก บ่เห็นค่ะ ชุดเก็บเห็ดชุดเก่า ชุดประจำกายพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ โอ้ แตก บ่อยากให้มันแตก เสียดายค่ะ นี่ค่ะทุกคน บานงามขนาดเลย อันนี้ก็ไว้ให้ขึ้นไม้ อันนี้ไว้ขึ้น นี่หม่องนี้ค่ะ นี่ทุกคน ยายโอพาเก็บหม่องนี้ค่ะ เอาอยู่นี่เนาะค่ะ นี่ ตั้งท่าก่อน นี่ อันนี้ก็อยู่นำมอดนี่ ถืกแดด สีก็สิจืดๆ จ้ะ สีเพิ่นก็จืดๆ แน่ค่ะ โอ้ย ยุงก็เหี่ยวๆ ทายากันยุงแล้วก็ยังเหี่ยวๆ อยู่ โอ้ย กำลังขึ้นก็มีค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดอันมันปูเนาะค่ะ คันทาเรล เห็ดผึ้งหวานก็ได้ส่ำที่ยายโออันนี้ล่ะค่ะ แต่ว่ากำลังทยอยออกเนาะ นี่ ปาดเบิ่ง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่แหมค่ะ ยายโอสิเอากิ่งไม้นี่ออกก่อนค่ะ น้อยๆ ก็สิเอาไว้ น้องเพิ่นว่า พี่เอ้ย หนูบ่เคยเก็บเห็ดงามปานนี้ หลายปานนี้ เพิ่นนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นนะ ที่พามาหา คนเฮาเนาะ หาอยู่หากิน คันบ่อันขี้คร้านก็ได้กินเนาะค่ะ นี่ดอกนี่ พี่น้อง นี่ งามขนาดเลย คุกเข่าเก็บแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว ยุงก็หาม นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มองนี่ นี่ค่ะ ทุกคน เอ้ย งามขนาดเลย โอ้ย ยุงกัดแก้มจ้ะ ไปต่อหาต่อก่อนจ้าทุกคน อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ นี่ อีก นี่ โอ้ย งาม งามขนาด งามขนาดพี่น้อง หาเบิ่งต่ออีกก่อนค่ะ โอ้ สิหาเบิ่งต่ออีกก่อน ต้องมีอีกแหละ คันยายโอเห็นก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ โอ้ นี่เด้พี่น้อง ทุกคน นี่เด้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย น้อยๆ นี่ ได้อยู่ โอ้ย เห็ดหักซ้ำ โอ้ย ยุง ซ้ำนี่ก็เอาได้ค่ะเนี่ย โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย งามขนาดเลยพี่น้อง เบิ่ง เหลืองงาม เหลืองงามขนาด โอ้ย ยุงค่ะ ยุงค่ะ โอ้ย กำลังขึ้นก็เต็มเสื้อ เบิ่งติค่ะพี่น้อง นี่ ปิดไว้ค่ะ เอิ้น โอ้ย เอา นี่โอกระไดเห็ดหัก นี่ นี่ค่ะ ไต่มอดเนาะค่ะ อันคันกล้องบ่โฟกัสก็ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะทุกคน นี่ งามขนาดนี้ โอ้ เห็นนี่อีกค่ะนี่ นี่ หมดแล้วค่ะ หม่องนี้ ได้หลายเติบค่ะทุกคน อุ้ย นี่ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็คือเสียไปตัดขาอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ตัดขาเห็ดอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง หาต่อก่อนจ้า เออ งามขนาดพี่น้อง ว่าสิไปตัดอยู่บ้านก็อดบ่ได้ค่ะ เอาขาไว้นี่ค่ะ ขาเห็ด ไว้มันเกิดอีกเนาะค่ะ เลือกตัดเอาค่ะ ยุงหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ยุง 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 ยุงค่ะ อันนี้เป็นกอเลย ตัดพอแต่อันนี้ค่ะ พอยุงหลายพี่น้อง โอ้ย ทนบ่ไหว ทนบ่ไหวแล้วค่ะ ยุงหลายโพด ตัดพอแต่อันนี้ค่ะ โอ้ ยุงค่ะทุกคน โอ้ย ไปหาต่อกันจ้าทุกคน ลุกๆ ค่ะ โอ้ย ยายโอหาต่อกันค่ะ จ้าทุกคน เก็บต่อเนาะค่ะ นี่ โอ้ย มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ นี่ เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายค่ะ นี่ แต่บ่ค่อยหลายเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ บานงาม เพราะเขาบานแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาไว้นี่ก่อนจ้ะ มื้อนี้พกตะกร้ามาพร้อม เจอกลุ่มหว่างหั้นแล้วก็มากลุ่มนี้ต่อจ้ะ โบ๊ด เบิ่งดอกนี่ บานเพอเวอร์ บานขนาด งามขนาดพี่น้อง นี่ โอ้ย จะแม่นงามให้ เอ้ย โอ้ย ยุงกัดพี่น้องอย่าฟ้าวเด้อ ขออนุญาต ขออนุญาต นี่ค่ะ นี่อีกค่ะ มีบ่หลายค่ะ มีอยู่นี่อีก นี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ อยู่ใต้มอสค่ะ นี่ นี่ หาเบิ่งอีกก่อนแน่นะ มีบ่นอแถวนี้ มีหมู่เขาบ่นอเนี่ย ยายโอก็จังเห็นนี่ล่ะ กำลังขึ้นนี่บ่เนาะ โอ้ย โอ้ย สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง ขอบ่หลาย เดี๋ยวตัดขาเห็ดจักบาทก่อนจ้ะ ตัดขาเห็ดเอาเชื้อเขาไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะทุกคน ส่ำนี่ค่ะ กลุ่มนี้ ยายโอเห็น นี่ นี่ค่ะ ไปหาต่อก่อนเด้อค่ะ ทุกคนจ้า โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายโอเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็เข้าป่ามา ก็ดนแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มสิค่ำแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้สิได้กลับบ้านแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ